สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง ABBAS Channel นะครับผมและวันนี้เราจะมา recap มวยนะครับผมในรายการชิงแชมป์นะครับผมมวยรอบเมจินะครับผมระหว่างเอกมงคลไก่ย่างข้าวดาวกับขวานเพชรสอสุวรรณภักดีนะครับผมณตอนนั้นนะผมเอกมงคลเป็นเต็งหนึ่งเลยนะครับผมและคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับผมก่อนจะเจอรอบนี้คือขวานเพชรเคยแพ้คะแนนมานะครับผม มาดูที่ขวานเพชรสอสุวรรณภักดีไอเสือเฒ่านะครับ ต้องบอกเลยว่าณตอนนั้นเป็นม้ามืดนอกสายตานะครับผมแต่เข้ามาชิงได้นะครับผมคือขวานเพชรสอสุวรรณภักดีต้องบอกเลยว่าคู่นี้ไม่จบยกนะผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้เราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการเรียนมวยมาที่นี้เลยครับผมค่ายมวย looksuan มวยไทยแคมป์นะผมตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมสำหรับคนที่เรียนมวยไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยนะผมหรือมวยสากลนะผมสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้และพิเศษถ้ามาจากช่องABBASลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มาเรามาเริ่มชมกันเลย
หนึ่งแล้วนะครับ
มายกที่หนึ่งนะครับผม
ยกที่หนึ่งครับ
ถ้าใครดูแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผมกับช่อง
ชิงชนะเลิศ ชนะเลิศรับสามแสน รองได้สองแสนครับห่างกันถึงหนึ่งแสนครับภายในเวลา
ABBAS Channel นะครับผม มา ยกที่หนึ่งฝ่ายน้ำเงินขวานเพชรสอสุวรรณภักดี
ห้ายก สิบห้านาที
ฝ่ายแดง
ที่ปากเลย
เอกมงคลไก่ย่างห้าดาวยิมนะครับผมต้องบอกเลยว่าคู่นี้
อ่าเป็น ตัดล่างทันทีครับเอกมงคล
ไม่จบยกนะครับผมในรอบชิงนะครับผม
อย่างไรก็แล้วแต่นะครับต้องขอบคุณน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรนะครับ
รายการนี้ที่หนึ่งคือ
โดยบริษัทน้องพรพุทธอินดัสทรีจำกัดนะครับ
สามแสนบาทนะครับผมที่สองคือ
คุณรักษาการเด่นบ้านเกิดชั้นเที่ยวอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีครับ
สองแสนบาทนะครับผมมวยรอบเมจินะครับผม
ยางเรเดียลรถบรรทุกกินยูแกล่งอึดคุ้มนะครับโดยคุณสมชายตั้งธนวณิช
นี่ขวานเพชรคือมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายหนัก
แล้วก็รถบรรทุกฟูโซ่บรรทุกถึงใจกำไรถึงคุณ
ส่วนเอกมงคลเป็นมวยขวามวยเข่า
กาแฟวันแฟนครับสำหรับท่านชายศูนย์
ขยันจับตีเดินในแทงนะครับผม
สองเก้า หนึ่งแปดศูนย์ สองศูนย์สอง แล้วก็จิวเจิ้งเจียวซันเจียวหนังนะครับของแท้ต้องสั่งซื้อจากปรีอมรครับศูนย์
ฉายา นะครับผมขุนเข่านะครับผม
แปด เจ็ด ห้า เจ็ดห้าศูนย์
ส่วนขวานเพชรนี่ฉายานี่เลยครับผม
เก้าศูนย์เก้า
โอ้โห
ซ้ายเบรกแตกนะครับผม
ถีบปากไปทีหนึ่ง
คือซ้ายเขานี่ต้องบอกว่าเตะนับเตะน็อกมาตลอดนะครับผม
ขวานเพชร มวยถนัดซ้ายนะครับ
ดูดูยกแรกครับ
ไว้หนวดทองงาม
ดูฮุก แยบฮุก
ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเมื่อสักครู่นี้ถีบก็ไปที่ปากของ
นะครับผม นี่คือยกแรกนะครับผม
เจ้าเอกมงคล เอกมงคลนี่ขอให้ได้เข้าในครับประเภทหนึบ
ดูไปพร้อมๆกันนะ
หนึบเหนียว ซ้ายล่าง
ต้องบอกว่าขวานเพชรนี่เป็นมวยอายุเยอะแหละคืออายุมากแล้วนี่เราดูจังหวะนี้กันเลยนะครับผม
เจ้าของฉายาซ้ายเบรกแตกครับขวานเพชรสอสุวรรณภักดีครับไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ซ้ายของเขานี่หลับไปหลายรายแล้วครับ
มาเรียกว่ายกแรกครับโอ้โห
ปาก
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ
เอา ขาหักนะครับผม
ขาพลิก
เห็นไหมเห็นขาส่ายไหมเดี๋ยวลองดูภาพช้า
ขาพลิกครับเหมือนกับแพ้ภัยตัวเองหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าอีกทีหนึ่งโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ
ต้องบอกเลยว่าโดนเตะลูกนี้ขาถึงหักเลยจังหวะที่โดนเตะแล้วก็จังหวะลงด้วยถ้าดูดีๆเนี่ย
แทบ แทบมองไม่เห็นด้วยซ้ำนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเตะไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าขาไปพลิกเองครับคุณป๋อง
คือมันโดนตรงข้อเท้าอ่ะ ข้อเท้าเนี่ยถ้าแบบว่าจังหวะยกบังเนี่ยมันเป็นกระดูกที่ไม่ได้ว่าแข็งแรงมากโดนข้อเท้ามันมันหักได้เดี๋ยวลองดูภาพช้าชัดๆกันอีกทีหนึ่ง
โอ้โหสำเพ็งไหมครับ โอ้อย่างนี้ต้องบอกว่าพลิกล็อกครับนี่แหละครับ
นี่นะครับผม
ไอเสือเฒ่าครับขวานเพชรสอสุวรรณภักดีครับ
ก็คือต้องบอกเลยว่าขวานเพชรก็ ได้แชมป์ไปแบบสบายๆในยกแรกนะครับผมแล้วสำหรับมวยรอบนมเมจินะครับผม
โอ้โห มาไวไปไวเหลือเกิน นี่แหละครับอุบัติเหตุเกิดได้เสมอครับบนเวทีครับ
กว่าจะผ่านเข้ามารอบชิงก็คือผ่านมา
เพราะฉะนั้นนี่ทุกวินาทีห้ามประมาทครับ
หลายเบอร์มากนะครับผมจนมาได้รอบชิงคือชนะแบบ ง่ายดายเลยนะครับผมน็อกไปในยกที่หนึ่ง
โอ้ส่งความสุขให้กับกองเชียร์ของขวานเพ ชรเลยครับ
นี่ก็เป็นแชมป์แรกของขวานเพชรนะครับผม
โอ้โหเรียกว่า
ได้แชมป์ตอนแก่แล้วนะครับผมมา
ดูดูภาพช้าครับดูภาพช้าครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเรามาดูภาพช้านะครับผมว่าโดนอะไร
เกิดอะไรขึ้นจังหวะขยับเอกมงคลขยับ
นะครับผมผมมองว่าเป็นจังหวะที่ถูกเตะแล้วก็เป็นจังหวะตอนที่ล้มนะผมนี่ตอนนี้เตะยังไม่เป็นไรนะปึ๊บเดี๋ยวขวานเพชรมาแล้ว
ขยับยังไม่มีอะไร
ปั๊บเห็นไหมเห็นขาแกว่งไหมเห็นข้อเท้าแกว่งไหม เห็นว่าพอโดนเตะขาข้อเท้าแกว่งเนี่ยคือหักแล้ว ต้องบอกเลยว่าเอกมงคลข้อเท้าหักนะผมในรายการนั้นคือผมไปดูด้วยนะครับผมผมอยู่ที่เวทีจริงๆคือหมอก็ดูเรียบร้อยแล้วคือข้อเท้าหักนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภาพช้าอีกสักครั้งหนึ่ง ปึ๊ก เห็นไหมข้อเท้ามันแบบว่ามันสะบัดมันสายแล้ว เนี่ย เห็นว่าคือข้อเท้ามันสายแล้วมันโดนข้อเท้าด้วยแล้วจังหวะลงอีก ก็ทำให้เอกมงคลข้อเท้าหักและแพ้ ที เค โอ ไปในยกที่หนึ่งนะครับผม โอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับต้องบอกเลยว่าเอกมงคลเนี่ย ถูกวางให้เป็นเต็งหนึ่งของรายการนี้เลยนะครับผมต้องต้องยอมรับว่าคือตอนนั้นเอกมงคลก็ คือเบอร์ต้นๆของประเทศเลยและเคยชนะขวานเพชรมาแล้วด้วยนะครับผม ตอนนั้นคือต่อยกันนอกรอบนะผมเคยชนะขวานเพชรมาแล้วนะครับก็คือจบไปด้วยขวานเพชรคว้าแชมป์รายการนี้นะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับผมและคลิปสอนมวยเราก็ยังมีอยู่สามารถดูติดตามได้เลยที่ท้ายคลิปนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผมอ่ะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับผมหรือใครมีคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมเสริมกันมาได้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ